ด่วนมากกรมอุตุเตือนฉบับที่หนึ่ง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะมาพบกันในวันอังคารที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบว่าในช่วงตั้งแต่วันที่ยี่สิบกรกฎาคมเป็นต้นไปประเทศไทยจะพบเจอกับฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่ อีกทั้งในวันนี้ก็มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นจากเมื่อวานและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นในบางพื้นที่ด้วย โดยจะเกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้างไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้ได้ในคลิปนี้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฉบับที่หนึ่ง ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ขอให้พ่อแม่พี่น้องติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาซึ่งแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมาแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปต่อๆไปค่ะ ส่วนลักษณะอากาศในวันนี้ตามโมเดลสภาพอากาศจะเห็นได้ว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังอ่อนพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลงแต่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่อันได้แก่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยา น่านตากพิษณุโลกเพชรบูรณ์หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนครสวรรค์อุทัยธานีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาครกรุงเทพมหานครและปริมณฑลชลบุรีระยองจันทบุรีตราดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีนราธิวาสระนองพังงาและภูเก็ต โดยทั่วทั้งประเทศจะมีฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง หลังจากนั้นในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับมีร่องมรสุมพาดผ่านบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบนทำให้ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณอ่าวไทยตอนล่างและทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรซึ่งจากลักษณะอากาศดังกล่าวมีข้อควรระวังในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยควรเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วยค่ะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ